ครับเป็นไงบ้างครับเป้ได้มีปรึกษาอะไรไหมครับแพร
ค่ะ เรื่องอะไรนะคะ
เรื่องเรื่องที่เป้ออก
ออกจากวงเสลออ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเขามีปรึกษาอะไรบ้างไหมอ่ะ
ก็มีได้คุยกันค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่โดยรวมแล้วก็คงเป็นการตัดสินใจของพี่เป้มากกว่าค่ะ
อืม
เหมือนกระแสข่าวที่มาว่าเหมือนแบบแบบเป้แบบมีกระแสแบบเขาก็รู้ว่าเออแบบเป้ออกจากแยกออกจากวงเองเหมือนแบบว่าเป็นเพราะตัวเป้เองอะไรอย่างเงี้ยได้มาปรึกษาอะไรบ้างไหมครับ
ไม่แน่ใจอันนี้ก็คงเป็นเหตุผลส่วนตัวของเขามากกว่าค่ะ
แต่เขาไม่ได้มาปรึกษาอะไรเนาะ
ก็มีคุยกันโดยรวมอะค่ะ แต่ว่าการตัดสินใจทุกอย่างก็คงขึ้นอยู่กับเขาค่ะ
อืมพี่เป้บอกว่าน้องแพนให้กำลังใจดีเป็นกำลังใจที่ดีกำลังใจหนึ่งด้วย
ค่ะก็แพนว่าคนทุกคนก็คงมีมีการตัดสินใจในในวิถีทางของตัวเองที่ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ก็ก็ต้องให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติกันค่ะ
กลัวคนมองไหมครับว่าเป้แบบว่าดังและแยกวงครับแพร
ก็แล้วแต่คนมองอะค่ะ แต่แพนว่าที่พี่เป้เขาพูดไปก็น่าจะตอบคำถามทุกคนได้ชัดเจน
แล้วมีบางกระแสเขาบอกว่าเป็นเพราะแพนที่แบบว่าคบกับแพนแล้วแบบแพนแย่งเป้ออกมาจากวงอะไรประมาณเนี้ย
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
คิดเห็นยังไงบ้างครับกับกับกับแบบ
ไม่มีความคิดเห็นค่ะ
เครียดไหมคะพี่เครียดไหม
ไม่ค่ะ
รับมือกับข่าวได้เต็มที่เนาะข่าวต่าง
ก็แล้วมันก็จะผ่านไปอะค่ะ
เรียกง่ายว่าไม่ซีเรียสกับข่าวที่เกิดขึ้นเนาะ
ไม่ค่ะ
พูดถึงกระแสละครบ้างเริ่มมีกระแสมา
ก็โอเคอะค่ะ ก็เป็นเป็น week ที่สองแล้วอะค่ะ มันก็มันก็มี action มี comedy อะไรเงี้ยค่ะ ก็แพนก็เพิ่งได้มาดูพร้อมเวลา on air เนี่ยเราก็แบบว่าเออเออเขาก็ใส่ sound ใส่อะไรที่มันแบบให้จังหวะอะไรเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ ก็โอเคอะค่ะสนุกดีค่ะ
หายเหนื่อยไหมครับกระแสกลับมา
ก็หายเหนื่อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ยังถ่ายไม่จบก็ยังต้องถ่ายกันอยู่เหมือนเดิมอะนะคะ แต่ว่าก็โอเคก็พยายามทำให้มันมันเต็มที่ที่สุดอะค่ะ
แบ่งเวลายังไงแพนเพราะว่ากองก็ต้องถ่ายด้วยแล้วก็ออกมาช่วยสังคมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็กองก็น่ารักค่ะ ก็แบบว่าเอ่อถ้ามีงานหรืออะไรที่เรามาทำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำบุญการกุศลอะไรเงี้ยค่ะที่ช่วยกันได้เขาก็ยินดีอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเวลาของกองเวลาของละครเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ
ๆอืมมันมีจะเพิ่มตอนไหมเอ่ย
เอ่อมีเพิ่มมาสี่ตอนค่ะ แต่ว่ากำลังถ่ายทำอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้เรียกว่าถ่ายไปออนไปเลยป่ะแพน
เอาไป
ก็เรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่ว่าที่เราถ่ายอยู่ก็คือเป็นช่วงปลายๆเรื่องแล้วอะค่ะ